ดัดแล้วก็ใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าความโค้งของแหนบมันบ่ได้ ถอดออกนะครับ ดัดใหม่ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆเนี่ย เราต้องดัดให้มันมีระยะชิดกัน ให้สนิท แล้วก็ตัวล่างต้องกดตัวบนนิดหน่อยนะครับ เพื่อว่าเอาไปประกอบใส่รถแล้วมันจะบ่ดีดแตบๆ เวลาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะดัดอันนี้เบิ่งเป็นอันสุดท้ายละ เกือบแล้วละ นะ อันนี้ก็จะดัดประมาณนี้นะครับ ดัดไปสักพักแล้วล่ะ ต้องใช้ความชำนาญนะครับ เท่านั้น กะเอา ถ้าดัดเกินก็ต้องดัดคืน สังเกตเข็มตัวนี้นะครับ ถ้าเขาดัดอยู่ที่ 3,000 ก็ต้องทุกตัวก็ต้องอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ มันก็จั่งจะได้เท่าๆ กัน อันนี้จะพอดัดแล้วเราก็มาเทียบเบิ่งครับ มันเทียบแบบนี้ อันนี้ยังไม่พอนะครับ ดัดประมาณนี้ ตรงนี้ ตากล้องระวังถืกแหนบเด้อ จัดไปอีกทีประมาณ 3,000 ครับ ปล่อย ก็มาเทียบดู เฮ็ดเยอะ เฮ็ดแบบนี้ซ้ำๆ เรื่อยๆ นะครับ จนกว่ามันจะได้ มันจะได้แล้วนะครับ เหลืออีกนิดนึง ตรงนี้ต้องดัดตรง ดัดตรงนี้ อีกประมาณ 2,700 นี่นะครับ นี่คือตัวอย่างแค่เส้นเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นปั๊มมือโยกกับเมื่อยเนี่ยครับ ก็คือปั๊มไฟฟ้า มาดูบัดนี้ ได้บ่ นี่ รอบนี้เลยครับ รอบนี้เลย ดัดคืนนิดนึง ดัดตรงนี้ ตรงนี้ เลยก็ต้องดัดคืน ดัดคืน ดัดนิดเดียว ก็คืนละ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยสำหรับการดัดแหนบ โอเค ดัดแล้วเรียบร้อย ผมก็มาใส่เรียบร้อยนะครับ ตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันเฮ็ดคนเดียวมันเฮ็ดยากนะครับ นี่ ผมก็จะใส่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่เข้ามาใหม่นะครับ ตัวที่สองนี่นับจากข้างบนนะ ตัวที่สองเป็นแหนบ แหนบสองงอนะครับ แหนบกอด แล้วก็ข้างหน้า เฮาดัดให้มันโค้ง เห็นบ่พี่น้อง มันก็จะมารับพอดีพอดีเลยครับ มีช่วงดิ้นนิดหน่อยนะครับ เพื่อว่ารถมีน้ำหนักมันจัง พอรถมีน้ำหนักมันก็จะมากดพอดีนะครับ สำหรับผมออกแบบไว้แนวนี้นะครับ ถ้าเฮาบ่ดัดมันนะ มันก็จะตรงมาเลยนะครับ มันก็เฮ็ดให้แหนบต่ำนำ ถ้าเฮาบ่ดัดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหลัง นี่ ข้างหน้าจะดัดน้อยกว่าข้างหลังนะครับ ข้างหลังดัดเยอะกว่า นี่นะครับ ทรงแหนบมันก็จะเป็นท้องเรือสวยงามเลยนะครับ เนี่ย เห็นบ่ ข้างหลังก็มีช่วงดิ้นนะครับ ทำให้รถเปล่า รถบ่มีน้ำหนักนะครับ รถบ่มีโหลด รถจะนิ่มนะครับ นิ่ม นิ่มเหมือนรถเดิมๆนะครับ ก็จะแข็งกว่าเก่านิดหน่อยนะครับนี่ เพราะว่ามีแหนบสองงอที่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่ารถเฮานี่ครับ มันเป็นกระบะดำนะครับ มันหนักนะครับ นี่ มีแคสซี่ที่เพิ่มเข้ามาสองตัว แล้วก็กระบอกดำ แล้วก็ชุดปั๊มไฟฟ้านะครับ หนักกว่ารถเดิมอยู่แล้วนะครับ มันก็ทำให้รถนิ่มนะ ติดแผ่นสะท้อนแสง เพื่อความสวยงามนะครับ เป็นแหนบ 20 มิลนะพี่น้อง แหนบ 20 มิล ดัดโค้งท้องเรือสวยงามนะครับ ส่วนแผ่นนี้ผมบ่เอาลงไปข้างล่างนะครับ ผมคือเซตนี่ ผมเอาเซตเดิมๆ มาเลยนะครับ เซตเดิมเลย เพราะว่ารถเฮายังว่ามันมีน้ำหนักอยู่แล้วนะ ก็เลยเอาไว้ข้างบน บ่ไปยุ่งกับมันนะ อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็แค่สามแผ่นนะครับ น้ำหนักที่คาดไว้ก็คือประมาณบ่เกิน 3 ตัน 8 นะครับ ประมาณ 3 ตัน 5 โดยประมาณนะครับ ผมคิดว่าได้แน่นอนนะ เพราะว่าการที่เฮาดัดท้องเรือแนวนี้นะครับ ค่า K มันน่าจะสูงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในท่าที่พร้อมรับน้ำหนักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเดิมๆ เป็นแหนบตรงนะครับ มันพร้อมแอ่นนะ แหนบตรงมันพร้อมแอ่น แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในท่าจะรับน้ำหนักอยู่แล้ว คิดว่าจั่งซั้นนะครับ สวยงาม กับเปลี่ยนโช้คไปสองต้นนะครับ ต้นละ 950 บาท เป็นแกน 20 นะครับ กะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งจากข้างด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นแหนบ 20 มิลนะครับ สวยงามเลย เฮาดัดโค้งมันก็สวยนะครับพี่น้อง เนี่ย ช่างยานี่ก็ทำไปทั่วนะครับ ผานก็ทำ รถก็ทำ รถนี้ทำใช้เองนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ